สวัสดีครับพบกันทุกเช้านะครับกับ UTRADE Morning Call สรุปประเด็นที่เกิดขึ้นและก็แนวโน้มการลงทุนในวันนี้นะครับเดี๋ยวขอเช็คนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้ระบบมีปัญหาพยายามที่จะเข้ามาในสตูดิโอเพื่อไลฟ์แล้วปรากฏว่ามีปัญหาเข้าไม่ได้อยู่มาสักสิบนาทีได้นะครับก็ตอนนี้เข้าได้แล้วแต่ว่าต้องเปลี่ยนเบราว์เซอร์เป็นอะไรก็เลยเจอกันช้านิดนึงก็มาดูภาพบรรยากาศต่างประเทศแล้วเดี๋ยวดูนิดนึงนะครับว่าเมื่อวานทำไมตลาดเราถึงขึ้นมาได้ค่อนข้างจะดีนะครับ โอเคนะครับก็บรรยากาศของการลงทุนในตลาดต่างประเทศเนี่ยต้องบอกว่าเมื่อวานยุโรปเองทรงๆตัวนะครับบวกลบผสมกันแล้วก็ในฝั่งอเมริกาเองดาวโจนส์ลบนะครับแล้วก็ Nasdaq กับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยก็ปิดบวก ศูนย์จุดหกหก กับ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ได้แต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าถ้าไปดูอะ ภาพจริงๆมันคือความผันผวนคือระหว่างวันเนี่ยมันมีแรงเทคนะครับในฝั่งของทางด้าน เอส แอนด์ พี พวกนี้เนี่ยกดลงไปติดลบเลยนะแล้วค่อยเด้งกลับขึ้นมาเป็นบวกจะเห็นว่าเราจะเห็นว่าถ้าไปดูเนี่ย ราคาต่ำสุดของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยเราเห็นว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวก ยี่สิบหกจุดเจ็ดห้า จุดใช่ไหมครับ ก็จะเห็นว่าแต่ว่าระหว่างวันเนี่ยมันลงไปถึงเท่าไหร่ หกหกหนึ่งสอง นะซึ่งเป็นระดับที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ติดลบ แต่สุดท้ายตอนปิดเนี่ยกลับมาปิดที่ หกหกเจ็ดหนึ่ง ได้นะครับดังนั้นก็จะเห็นว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ย ตัวของแล้วจริงๆมีช่วงจังหวะขึ้นไปถึงตอนแรกเนี่ยหกเจ็ดด้วยนะนะครับนะก็มีจงต้องบอกว่าเพราะฉะนั้นถ้ามามองแล้วภาพของตลาดเองก็ต้องบอกว่าในช่วงนี้มีความผันผวนพอสมควรนะแต่ทีนี้ผันผวนเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันยังกลับมาปิดบวกได้ทีนี้มันมันเป็นเพราะอะไรนะครับนะก็สวัสดีนะครับขอบคุณคุณสายใจทักทายกันนะครับแล้วก็ท่านอื่นที่เข้ามาด้วยนะครับก็เพิ่นผมเทสแล้วเนี่ยเหมือนไมค์มันสัญญาณมันขึ้นแต่ว่าไอตัวของลำโพงเนี่ยมันผมไม่ได้ยินเสียงนะก็เลยไม่แน่ใจว่ามีปัญหาหรือเปล่าก็ถ้าไม่มีปัญหายังไงเดี๋ยวช่วยแจ้งด้วยนะครับแต่ทีนี้ ถ้ามาดูแล้ว ตัวของทางด้าน ความผันผวนเนี่ยมาจากอะไรก็บอกว่าในหลักๆแล้วเนี่ยก็มาจากบรรยากาศของการลงทุนในฝั่งของต่างประเทศโดยเฉพาะในเรื่องประเด็นที่เกี่ยวกับทางด้านของตัว ภาษีการค้านะครับต้องบอกว่าถ้าไปดูแล้วเนี่ย ในภาพของทางด้าน ภาษีการค้าในฝั่งของทางด้านอเมริกาเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราก็จะเห็นภาพที่มันมีความผันผวนจาก จากการที่จีนเองเนี่ยไปควบคุมในเรื่องของตัวการส่งออกแร่ธาตุหายากนะซึ่งเราก็เห็นว่าในฝั่งอเมริกานี่ก็จะมีผู้เล่นอยู่สองคนนะที่แสดงบทบาทก็คือคนแรกคุณทรัมป์คนที่สองคือคุณเบเซนต์คุณทรัมป์ก็จะคอยเล่นบทโหดนะก็คือว่าเอ้ยไม่ได้ทำอย่างนี้เราจะขึ้นภาษีจีนนะเราจะมีปัญหาแต่ทีเนี้ยปรากฏว่าเราจะต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้นะนะครับแต่ว่า คุณเบเซนต์ก็จะเล่นบทว่าเอ้ยเราก็คุยกันอยู่เราคุยกันได้นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยเออเราอาจจะมีการขยายเวลา ซึ่งต้องถ้าใครจำได้ตอนที่จีนกับสหรัฐเองสามารถบรรลุข้อตกลงพักรบสงครามการค้าชั่วคราวกดภาษีลงมาต่ำลงได้เนี่ยนะครับ ตัวนั้นมันจะหมดอายุประมาณเดือนพฤศจิกแต่คุณเบเซนต์ก็พูดว่าเอ้ยเราอาจจะขยายไปมากกว่าสามเดือนก็ได้นะเพราะฉะนั้นเราก็เห็นว่าคุณทรัมป์มาเล่นบทโหดส่วนคุณเบเซนต์ก็จะเล่นบทที่ทำไมครับ relax ผ่อนคลายเป็น nice guy นะแล้วก็ทำให้ตลาดเองเนี่ยไม่ตึงเครียดจนเกินไปแล้วก็ relax ในระดับหนึ่งนะครับดังนั้นภาพตัวนี้เราก็เห็นว่าเออมันเป็นหลายๆอย่างนะครับที่เออมันเล่นบทผสมผสานกันไปทีนี้ถ้ามาดูแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเออ ข่าวที่จะออกมามันก็คงจะเป็นประมาณนี้ดังนั้นตลาดเองก็เลยผันผวนจากประเด็นนี้แต่ทีนี้ถามว่าเอ๊ะทำไมผันผวนแล้วเนี่ยบรรยากาศลงทุนโดยรวมเนี่ยมันถึงยังมา ปิดได้ค่อนข้างที่จะดีหรือยังมาปิดได้ค่อนข้างจะเป็นบวกนะครับก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อเราก็จะเห็นว่าเอ๊ะจริงๆตัวของทางด้านการรายงานผลประกอบการในฝั่งของอเมริกาที่ออกมาเนี่ยก็ต้องถือว่าออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีนะนะครับ เอ่อถ้าเราไปดูก็จะเห็นว่ามันมีตัวอะไรบ้างนะเดี๋ยวขอแป๊บนึง อ่ะโอเค เราลองไปดูในฝั่งของตัวการรายงานผลประกอบการของอเมริกาบ้างนะครับ ก็จะเห็นว่า earnings ที่ออกมาเนี่ยเอ่อมีตัวของพวกอะไรอะ Bank of America นะก็ออกมาดีกว่าคาดเห็นไหมครับ Morgan Stanley ก็ออกมาดีนะแล้วเราจะเห็นว่าเฮ้ยอย่างเอา Morgan Stanley เนี่ยค่า สองจุดสองศูนย์เก้า ออกมา สองจุดแปด นะครับก็ต้องบอกว่าในฝั่งของ Bank of America ฝั่ง Morgan Stanley เนี่ยมันก็จะมีปัจจัยบวกอย่างเช่นคนหนึ่งก็อาจจะทำค้าหลักทรัพย์ได้ดี อีกคนหนึ่งก็อาจจะมีงาน ไอ บี ที่ค่อนข้างจะดีเนี่ยผลประกอบการออกมาดีกว่าคาดส่วน เอ เอส เอ็ม แอล ก็จะเห็นว่ามองรายได้เนี่ยมันต่ำกว่าคาดนิดหน่อย แต่กำไรนี่มันดีกว่าคาดนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยบริษัทอเมริกาเวลามันให้ outlook นะว่าเอ้ยโอเค outlook เป็นยังไงเราก็เห็นว่า outlook ในฝั่งของ เอ เอส เอ็ม แอล ซึ่งเป็นคนผลิตเครื่องจักรในการผลิตชิปเนี่ยก็ให้ outlook ค่อนข้างจะดี demand ของการเครื่องจักรผลิตชิปเนี่ยยังค่อนข้างจะไปได้เยอะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นภาพที่ทำให้คนเห็นว่าเฮ้ยไอเนี่ยมันคือต้นน้ำของเทคโนโลยี ถ้าไอคนผลิตเครื่องมันยังขายเครื่องจักรได้แบบดีมากๆเนี่ยก็แสดงว่าไอวัฏจักรอันเติบโตของเทคโนโลยีโดยเฉพาะพวก เอ ไอ เนี่ยมันน่าจะยังเดินหน้าไปต่อดังนั้นเราก็จะเห็นว่าภาพของผลประกอบการของหุ้นใหญ่ๆในฝั่งของอเมริกา ซึ่งอันนี้ก็จะเรียงตามลำดับอยู่แล้วนะครับ ก็เห็นว่าไอ้ สามสี่ ตัวแรกเนี่ยก็ต้องถือว่าออกมาค่อนข้างจะดี อาจจะมีAbbott ที่ออกมาแค่ทรงตัวนะครับ แล้วก็ถัดมาเดี๋ยวก็มาดูก็ต้องมาดูคืนคืนนี้แหละ เพราะว่าคืนนี้ก็จะมีอะไรครับ ที เอส เอ็ม ซี นะเข้าใจเมื่อวานก็บวก เพราะว่าก็อาจจะเป็นคนที่มองว่าเฮ้ย เอ เอส เอ็ม แอล ยังดีเลยนะ คนขายเครื่องจักรดี คนที่ผลิตชิปคนอะไรมันก็ต้องดีต่อเนื่องตามไปนะดังนั้นก็จะเห็นว่า ที เอส เอ็ม ซี เองก็เป็นตัวที่คนก็มองว่าโอเคนะ แล้วก็ต้องไปดู Nestle ชาวชวับนะครับ Essilor พวกนี้นะเป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็ในวันอื่นๆมันเราจะเห็นว่าตอนนี้สิ่งที่มันหล่อเลี้ยงบรรยากาศของการลงทุน หรือเป็นสิ่งที่มันเป็นตัวที่เราเห็นนะว่าตลาดมันมีความผันผวน มีคุณทรัมป์มาอัดมีอะไร แต่ว่าไอ้ความผันผวนเนี่ยมันเหมือนมันมีเบาะมาช่วยรอง downside ซึ่งมาจากอะไร มาจากเรื่องของตัวไอ้เนี่ยแหละครับ ก็คือมาจากเรื่องของตัวที่ทางด้านของตัวผลประกอบการเนี่ยมันยังแข็งแกร่ง เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่เราต้องติดตามในฝั่งอเมริกาก็คือว่าเฮ้ยมันมีโอกาสจะผันผวนนะ แต่ถ้าผลประกอบการออกมาดี มันจะไม่น่ากลัว ความผันผวนนี้จะไม่เยอะมากจนเกินไปนะครับนะ ก็จะเห็นว่าเนี่ยเนี่ยอันนี้คือเห็นภาพเลยว่าอย่างเมื่อวานดาวโจนส์เห็นไหมครับนะเอ่อบวกแล้วก็พัวลงมาแล้วก็กลับมานะทีนี้ เอส แอนด์ พี ห้า อันนี้เป็น เอส แอนด์ พี ห้าร้อยแหละก็จะบวกนิดหน่อยนะถ้าถ้าเป็นเอ่อตัวของนั้นอยู่ดาวโจนส์เอ๊ะนี่ฟิวเจอร์หรือเปล่านะนะครับดาวโจนส์นะแล้วก็ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อยู่นี่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะครับนะแล้วก็จะมี NASDAQ ซึ่งก็จะเห็นว่าเออเฮ้ยมันก็อ่าก็ยังบวกอยู่นะถ้าเป็น เอส แอนด์ พี กับตัว NASDAQ นะครับนะ โอเค เราก็มาดูกันต่อ ทีนี้ในฝั่งของเมื่อกี้เราคุยไปแล้วว่าในฝั่งของอเมริกาเนี่ย key สำคัญก็คือผลประกอบการ ซึ่งตอนนี้มันยังแข็งตลาดก็เลยแบบเฮ้ยจะย่อปุ๊บมันก็ยังมีแรง แต่ทีนี้ต้องมาดูว่าทั้งหมดแล้วเนี่ยมันจะมีสายยังไงบ้าง หรือมีใครบ้างไหมที่อาจจะผลประกอบการออกมาแล้วโตไม่ดี หรือโตช้าลง อาจจะดีนะ แต่ดีแบบช้าลงก็จะเป็นจุดที่ตลาดกังวลได้นะครับ กับอีกอันหนึ่งนะ ถ้าเราไปดูแล้วในฝั่งของทางด้าน บ้านเรามีอะไรที่น่าจะต้องมาคุยกันนะครับ ก็จะเห็นว่าไอ้ตัวของทางด้านบ้านเราเองเนี่ยเมื่อวานตลาดเองก็ขึ้นมาในระดับหนึ่งนะก็คือถ้าไปดูแล้วเนี่ยที่ขึ้นมาบวกเมื่อวานเนี่ยประมาณ ยี่สิบ จุดนะครับนะซึ่งจริงๆแล้วก็ต้องถือว่าค่อนข้างจะดี เพราะว่าถ้ามองแล้วเนี่ย Set Index เองตอนนี้ก็คือ หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ ถึง หนึ่งสองเก้าหนึ่ง อันนี้จะเป็นจุดสำคัญนะ แต่ทีนี้เพราะอะไร เพราะถ้าเรามาลองดูก็คือจะเห็นว่า เมื่อวานเราคุยกันว่า Set Index เนี่ยกลายเป็นว่ามันอ่อนแอกว่าหลายๆตลาดในเอเชีย เพราะว่าหลายตลาดเนี่ยเขาไม่ได้ลงจนหลุดเส้นค่าเฉลี่ย สิบ วัน แต่ของเราเนี่ยเราลงแบบปุ๊บแท่งแดงหลุด สิบ วันไปเลยเงี้ยมันดูไม่สวยนะแต่ทีนี้เราเห็นเมื่อวานก็ปิดบวกนะแต่ทีนี้จุดที่มาวัดใจต้องมาวัดใจกันวันนี้ครับนะก็คือวันนี้ว่าเฮ้ยตกลงวันนี้จะเปิดยังไง แล้วเปิดเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยจะเกิน สิบ วันนี้ขึ้นไปได้ไหมหนึ่งสองเก้าหนึ่งนะครับนะซึ่งจะเห็นว่า สิบ วัน ยี่สิบห้า วันเนี่ยมันเรียงกันอยู่ หนึ่งสองเก้าหนึ่ง หนึ่งสองแปดเก้า อ่ะตีกลมๆก็คือ หนึ่งสองเก้าศูนย์ นะแปลว่าเฮ้ยถ้ามันผ่านยึกกลับขึ้นมาเหนือทั้ง สิบ วันและ ยี่สิบห้า วันได้เนี่ยกลายเป็นว่าภาพตลาดเองอาจจะอาจจะดูดีหรือเป็นการ sideway up ต่อได้นะครับดังนั้นก็วันนี้สำคัญเลยก็คือต้องมาดูเพราะว่าเราก็เห็นว่าวันก่อนถอยลงมาเนี่ยมันเหมือนยืนแนวรับ หนึ่งสอง หก หนึ่งสองหกศูนย์ ได้แหละนะครับนะวันก่อนต่ำสุดตัวนี้คือเท่าไหร่ หนึ่งสองห้าหก ด้วยซ้ำเอ๊ะอ๋อไม่ใช่อันนี้เป็นอันนี้เป็นอันนี้โทษทีอันนี้เป็น projected อันนี้เป็น projected จริงๆต้องมาดูตัวของเซตจริงๆก็จะเห็นว่าเฮ้ยวันก่อนเนี่ยเออเราต่ำสุดเท่าไหร่ หนึ่งสองหกหก เพราะฉะนั้นก็แปลว่าภาพตรงนี้ครับเออก็คือยังยังถือได้ว่าต้องมาลุ้นตรงนี้ว่าเอ้ยถ้าสามารถผ่าน สิบ วันและ ยี่สิบห้า วันขึ้นไปได้เนี่ยอันนี้ภาพโดยรวมน่าจะเป็นภาพที่มันเอ่อทำให้บรรยากาศของตลาดนี้มีโอกาสดูดีขึ้นนะแต่ว่าถ้าถ้าทำไม่ได้อันนั้นจะเป็นจุดลุ้นแหละทีนี้จุดของ Set Index เองเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีสองสัญญาณที่มันมาโฮกันอยู่แถวๆนี้ก็คืออันที่หนึ่งเนี่ยมันมี higher high ตรงนี้แต่ทำไมครับเป็น indicator ต่ำลงก็คือเป็น bearish divergence แต่ตรงแถวๆนี้นะครับเราจะเห็นว่าเฮ้ยหุ้นไม่ได้ new low นะแต่ว่า indicator มันลงมาก็เป็นอะไร hidden bullish divergence มันเลยกลายเป็นว่ามีทั้งสองสัญญาณที่เป็น bull กับ bear อยู่ในโซนแถวๆนี้ก็ต้องมาวัดกันนะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าสามารถยืน หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง นะขึ้นไปได้อย่างน้อยสุดภาพตอนนี้จะคงภาพเชิงบวกในการเก็งกำไรที่ทำให้การเล่นเนี่ยมันต่อยอดขึ้นไม่ได้แต่กลับกันถ้ายืนไม่อยู่ นะคือยืน หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ ไม่อยู่นะหลุดตรงนี้ลงไปแบบเป็นเรื่องเป็นราวเด็ดขาดเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงแล้วว่าเอ้ยมันอาจจะเริ่มเข้าสู่การสตาร์ทจังหวะในการปรับฐานนะซึ่งลึกไม่ลึกก็ได้ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับก็ในฝั่งของบ้านเราในเมืองไทยเนี่ยมันจะมีปัจจัยลบสองเรื่องที่อยู่ตอนนี้ก็คือว่าผลประกอบการรายตัวบางตัวอาจจะไม่ได้ดีนะครับกับอันที่สองจริงๆก็คือตัวของเอ่อตัวเลขส่งออกของเดือนกันยากับตุลาเนี่ยมีโอกาสที่มันจะติดลบนะครับนะก็ผมคิดว่าแย่สุดก็คือตุลาเนี่ยแหละเพียงแต่ว่าตัวเลขส่งออกตุลามันออกประมาณเท่าไหร่ออกประมาณกลางเดือนพฤศจิกายนแต่ส่วนใหญ่แล้วเวลาเราเห็นภาพเนี่ยเราเห็นภาพหนึ่งเดือนล่วงหน้าก็แปลว่าถ้าตลาดจะตกใจมากๆก็ตกใจแถวๆตอนตัวเลขเดือนกันยาเนี่ยแหละนะครับนั่นก็แปลว่าประมาณสักวีคหน้าตัวเลขส่งออกเดือนกันยาจะออกเนี่ยคนก็คงจะมองไปถึงตุลานะแต่ทีเนี้ยเพราะเพราะตุลาปีที่แล้วมันเป็นพีคของปีนี่ก็แปลว่าทุกคนก็จะกลัวมากๆในในแถวๆนั้นแต่ถึงเวลาจริงๆที่ตัวเลขส่งออกเดือนตุลาออกในตลาดไม่กลัวแล้วเพราะว่าถัดจากตุลาไปแล้วพฤศจิกายนธันวาเนี่ยเอ่อต้องบอกว่า ตัวเลขส่งออกมันเริ่มชะลอลงก็แปลว่าระดับของการติดลบของการส่งออกถ้าจะมีนะมันก็จะไม่เป็นตัวเลขที่สูงเท่ากับเดือนตุลาคมดังนั้นถ้าตลาดจะผันผวนมากๆก็น่าจะเป็นในหนึ่งเดือนข้างหน้าแต่ถ้าหนึ่งเดือนข้างหน้าแล้วเฮ้ยมันยังทนทานนะทนแดดทนฝนไม่หล่นยังยืนได้เนี่ย ต้องบอกว่าเฮ้ยก็เป็นไปได้ว่าตลาดเองอาจจะใช้อาจจะจบการปรับซึ่งการปรับเนี่ยก็ทำได้ทั้งการปรับในเชิงระยะทางและใช้เวลาเพราะฉะนั้นตอนนี้เรายังดูไม่ค่อยออกนะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าเอ้ยยืนได้ไม่มีอะไรมันอาจจะกลายเป็นการไซด์เวย์ออกข้างคือเป็นการปรับฐานแบบใช้เวลาก็เป็นไปได้ก็อันนี้เราต้องมาลุ้นกันนะครับทีนี้ ในกลุ่มของธนาคารพาณิชย์ต้องบอกว่าเซ็ตแบงก์นี่ก็ต้องบอกว่า กลายเป็นกลายเป็นบวกนะเพราะว่าเซ็ตแบงก์ยังมีภาพของการยืนที่ในเชิงที่แบบดูเป็น เป็น positive ที่สุดนะคือยังทรงเป็นขาขึ้นเนี่ย higher high ได้แต่ว่าเราก็เห็นว่าภาพของการฟื้นตัวของกลุ่มแบงก์ในเที่ยวนี้มันก็จะเป็นผลประกอบการของ Tisco ที่ออกมาดีทีนี้ Tisco ที่ออกมาดีส่วนหนึ่งมันมี การรับรู้ unrealized gain ของตัวการถือหุ้นในการบินไทยด้วยนะทีนี้แต่ทีนี้หุ้นการบินไทยอ่ะมันหลังจากจบเดือนเก้าแล้วมันลงอ่ะ เพราะฉะนั้น ตอนนี้ก็แปลว่าอะไร ถ้างบ ถ้างบ K ถ้างบของ T Cisco ถ้างบของตัว เค ที บี ซึ่งมีหุ้น การบินไทยอยู่ไตรมาสสามก็ฟันธงได้ว่ามันดี แต่คำถามคือหลังไตรมาสสาม มันอาจจะไม่ดีนะมันก็จะเป็นตัวตัวนี้ที่มันจะมาถ่วงนะครับเพราะฉะนั้นก็แปลว่าภาพตรงนี้เราก็เลยอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงว่าช่วงสั้น มันอาจจะมีสัญญาณบวกนะแต่ทีเนี้ยที่เรากลัวคือเรากลัวทิสโก้ที่เราแนะนำ short เมื่อวานเพราะว่าเรากลัวว่าเฮ้ย โอเคเรารู้มันจะดีแหละแต่ปัญหาคือการดีมันก็รับรู้ไปในขานี้เพราะว่าถ้าเราดูแล้วจะเห็นว่าหุ้นแบงก์ตัวอื่นเนี่ยไม่มีใครที่ตี new high นะ ในช่วงที่ผ่านมาถูกไหมแต่ เค ที บี เป็นคนที่ตี new high นะซึ่งขานี้น่าจะเป็นขาที่มาจากอะไร มาจากเรื่องของตัวการบินไทยมูลค่าการบินไทยที่ embedded อยู่ในหุ้น เค ที บี แต่วันนี้พอพอมันเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่ได้สูงขนาดนี้หรือมันอาจจะเริ่มลงเนี่ยก็แปลว่าเฮ้ยมันมันควรที่จะแบบถอยลงมากกว่านะครับนะก็เท่าไหร่ก็เท่านั้นเนี่ยอาจจะยี่สิบสามบาทยี่สิบสองบาทก็แล้วแต่ดังนั้นก็ในภาพตรงนี้เลยเอ่อต้องบอกให้นิดนึงว่าเอ้ยต้องอาจต้องระมัดระวังนิดนึงคือถ้าใครจะมองในเชิงบวกก็อาจจะมองได้ว่าเนี่ยไง ยืนเนี้ย ยี่สิบสี่จุดหก อยู่ นะครับอาจจะมองว่ายืนเหนือเพราะฉะนั้นก็แปลว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นก็แล้วแต่ท่านว่าท่านจะตัดสินใจยังไงว่าเอ้ยโอเคยืนถ้ายืนเหนือตรงนี้ได้ก็ยังหน้าด้านมองบวกไว้แต่ถ้าสมมติยืนไม่อยู่นะ ยี่สิบสี่จุดหก เนี่ยถอยลงมามุดต่ำกว่า เส้นนี้ลงมาท่านอาจจะมองว่าเอ้ยมันมีโอกาสที่มันอาจจะ regress ลงมาแถวๆยี่สิบสองบาทหรือเปล่านั่นก็มองได้ก็ลองดูแล้วกันนะแต่ว่าผมคิดว่าในโซนแถวๆนี้คือเราเสี่ยงทางบวกเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะแต่กลับกันเนี่ยโอกาสที่มันน่าจะ pull back เนี่ยมันควรที่จะมีมากกว่านะครับนะ ทีนี้ในประเด็นบวกช่วงสั้นของหุ้นไทยเนี่ยมันจะมีเรื่องอะไรบ้างนะครับก็ต้องบอกว่าดูราคาน้ำมันนิดนึงจริงๆราคาน้ำมันเนี่ยปรับขึ้นเล็กน้อยนะในช่วงที่ผ่านมาเพราะว่า เป็นประเด็นที่ว่าคุณทรัมป์คุยกับ โมดีนะนายกอินเดียประมาณว่าเอ้ยอินเดียจะหยุดซื้อน้ำมันจากรัสเซียนะครับก็ต้องไปรอติดตาม confirm แต่วันนี้ราคาน้ำมันมันน้ำมันมัน oversupply นั่นก็แปลว่าต่อให้ซื้อมันก็อาจจะแค่ประคองราคาน้ำมันไม่ให้ลงแรงแต่ว่าอาจจะไม่ใช่การขึ้นแรงๆแต่ทีนี้เราก็เห็นว่าในกลุ่มที่มันอาจจะเป็นกลุ่มที่คนมามองเนี่ยมันก็จะมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวครับ นะซึ่งหุ้นกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็เป๋ลงมา ระดับหนึ่งแต่นี้การเป๋ลงมาของหุ้นท่องเที่ยวเนี่ย เราก็อาจจะพอมองได้ว่าเฮ้ยมันเป๋ลงมาในระดับที่เรียกว่า ค่อนข้างที่จะใกล้จุดที่ทำไมครับ support แล้วนะซึ่งรอบที่แล้วนี่ก็ถือว่ายืน support แล้วก็ตรงนี้เราก็เห็นว่าครั้งที่แล้วเนี่ย ยืน support เสร็จปุ๊บบางทีมันจะต้องมีอาการลีลาที่เอาไว้คืออย่างท่องเที่ยวเนี่ย bottom แล้วเด้งแล้วจะต้องมีถอยนะเด้งแล้วต้องมีถอยหรืออย่างรอบนี้ก็เหมือนกันถ้าก็เห็นว่าเด้งแล้วทำไมครับ ก็ยังมีถอยนะหรืออย่างตัวนี้ นะก็จะเห็นว่าเออเด้งแล้วก็ถอยลงมานั้นตรงนี้ก็เช่นเดียวกันครับเราก็เห็นว่าเออเฮ้ย มันเด้งแล้วมันก็ถอยนะนะซึ่งเออเราก็เห็นว่าครั้งที่แล้วเนี่ย bottom มันเกิดเดือนสิบ นะแล้วหลังจากนั้นก็เริ่มเข้าสู่รอบที่มันดีๆดังนั้นก็แปลว่าตอนนี้เราก็อยู่ในเดือนที่ถ้ามันจะถอยเมื่อถอยเดือนนี้แหละหุ้นท่องเที่ยวนะแต่ทีนี้หลังจากเดือนสิบไปแล้วเข้าสู่ช่วงของการประกาศผลประกอบการซึ่งก็อาจจะเป็นไตรมาสที่แย่ที่สุดหรือไม่ก็ แต่ทีนี้หลังจากนั้นมันจะไม่มี pressure หนักๆมากดแล้วนะบวกกับตอนนี้มีนโยบายหลายๆอย่างในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจภาครัฐที่มันเข้ามานะครับ รวมไปถึงการที่ ในฝั่งของตอนนี้จะมีอาจจะมีนโยบายกระตุ้นการท่องเที่ยวเช่นเที่ยวเมืองหลัก ได้ลดหย่อนเท่ากับที่เราใช้จ่ายไปนะผมยังไม่รู้ว่าเงินเท่าไหร่แต่ทีนี้ถ้าเที่ยวเมืองรองอาจจะได้ หนึ่งจุดห้า เท่าก็สมแปลว่าสมมุติเขาให้เงินให้เราวงเงินเราสักหมื่นหนึ่งนะเที่ยวเมืองหลักก็อาจจะใช้หมื่นหนึ่งเนี่ยไปหักภาษีได้หมื่นหนึ่งแต่ถ้าเที่ยวเมืองรองอาจจะหักได้หมื่นห้าอะไรประมาณนี้แต่เดี๋ยวต้องไปดูว่าตัวเลขจริงๆจะเป็นเท่าไหร่นะก็ตรงนี้ก็อาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ภาพของหุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยเออมันมีโอกาสที่มันจะ ฟื้นตัวได้นะครับทีนี้เราจะเห็นว่าความความยากของกลุ่มท่องเที่ยวคือว่าเราจะเห็น bottom ในแต่ละครั้งเนี่ยถ้าเป็นภาพใหญ่ๆแบบอะไรอ่ะ ก็จะเห็นว่าบางทีมันอย่างถ้าเราไปสมมติถ้าเราไปดูภาพ week เนี่ย ความยากก็คือว่าบางทีมันไม่ได้ confirm เราด้วยการมี อะไรอะ bullish divergence อย่างเช่นเราจะเห็นว่าตอนที่มัน bottom รอบเดือน สองพันยี่สิบ ที่มันเป็นโควิดใช่ไหมแล้วเด้งซึ่งทรงก็ดูแบบไม่ได้เป็นขาขึ้นเลยนะแล้วก็ลงมา higher low แต่ว่าเราจะเห็นว่าในภาพของ higher low เนี่ย ไม่ได้มี bullish divergence ให้เราเห็นนะครับเพราะฉะนั้นก็แปลว่าเฮ้ยบางทีมันก็เลยเดายากนะว่าตกลงแล้วมันจะยังไงแต่ทีเนี้ยเราก็เห็นว่าครั้งที่แล้วมันก็เคยทำหน้าตาประมาณนี้แล้วนะคือดูทรงไม่เหมือนเด้งขึ้นนะนึกออกไหม ทรงมันเหมือนเด้งแค่อย่างเงี้ยสามสาม นะเด้งนี่สามมันนี่ก็อาจจะเป็นสามไงเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็อาจจะพอมา ตั้งเป้าได้ว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยรอบนี้มันก็อาจจะเป็นรอบของการซ้ำรอยที่เป็นเป็นแบบนั้นทีนี้การซ้ำรอยแบบนั้นจะเห็นว่าถอยเท่าไหร่ ถอยประมาณยี่ เอ่อเจ็ดสิบสองจุดสี่ ถ้าเรามองนะก็คือจะถอย เจ็ดสิบสองจุดสี่ นะถอยมากกว่า หกสิบเอ็ดจุดแปด อันในรอบนี้ก็ต้องไปดูว่าเฮ้ยถ้ามันถอยเอาเผลอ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  อ่าโอเคงั้นเราก็ต้องไปดูว่าเฮ้ยถ้างั้นถอย ถอยแล้วเนี่ย มันจะถอยได้เท่าไหร่ นะ อ่ะก็แปลว่าเนี่ยครับแถวๆนี้ เอาตีว่าแต่เอาจริงตีว่าแถวๆนี้โซนเนี่ย ก็คือเซ็ตท่องเที่ยวอ่ะประมาณสักสี่ร้อยถึงเท่าไหร่ สามร้อยเก้าสิบตีเป็น index คือประมาณเท่าไหร่อ่ะ สามเปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่า สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่ามันทรงแถวๆนี้แล้วนะครับดังนั้นก็ตรงนี้เราอาจจะต้องมา monitoring แล้วกันนะครับนะหรือว่าจริงๆถ้าไม่งั้นก็แปลว่าอะไรถ้ามันไม่ไป นะหรือถ้ามันไม่ลง เราก็อาจจะต้องหาจังหวะเรียกว่าเอ้ยหรือมันเกิด ทะลึ่งเบรกกลับเลยอย่างเช่นตรงนี้เราเห็น next line ตรงนี้ใช่ไหมครับ สี่สามสี่ สมมุติถ้าเกิดมันไม่ลงแล้วมันทะลุสี่สามสี่ตัวนี้ขึ้นมาก็แปลว่าเฮ้ยเราอาจจะต้องมา มาไล่ ตาม กลุ่มท่องเที่ยวก็ได้นะดังนั้นก็อันนี้ลอง monitoring ดูแล้วกันนะครับนะนะดังนั้นก็แปลว่าลองตรงนี้ผมคิดว่าเออมันก็เลยเป็นจุดที่อาจจะเริ่มเรียกว่ามา monitoring ได้นะครับทีนี้ เอ่อเอาอะไรดีนะก็เดี๋ยวมาดูหุ้นแนะนำวันนี้นะครับก็ท่องเที่ยวตัวแรกเราเอา CENTEL แล้วกัน เมื่อวานเอราวัณดีดขึ้นมาได้ก็น่าจะดีนะแต่ก็จะเห็นว่าเป็นการดีดแบบโอ้ก็ลุ้นจังเพราะว่า เราก็เห็นว่าถ้าดูเอราวัณเนี่ย ความยากก็คือว่าเอ้ยไม่รู้จะดูยังไงอ่ะเพราะว่าถ้าเรามองแบบอย่างเงี้ยก็จะมองไม่สวยถูกไหมหลุดลงมาแล้วดีดขึ้นมามันมันอาจจะแบบไซโคสับขาแกว่งลงอีกหรือจะบวกเลยก็ได้นะข้ามนี้เลยก็ได้แต่ว่าตรงนี้มันเลยกลายเป็นว่าเราไม่รู้งั้นถ้าเราเสี่ยงตรงนี้คือเราต้องมั่นใจว่าเราจะกระโดดข้ามทีนี้ถ้าไม่มั่นใจก็อาจจะไปดูตัวอื่น อย่างเช่น อ่าตัวของทางด้าน CENTEL นะซึ่งก็ต้องบอกว่าโอเคมันอาจจะไม่ได้ดู strong เท่านะแต่ว่ามันก็อาจจะเป็นจุดที่ทำให้เรารู้สึกว่าโอเคมัน มันอาจจะดูสบายใจกว่านะครับหรือว่าอาจจะเรียกว่าเอ๊ะอาจจะดูเหมือนกับว่ามันยืนแนวรับมากกว่าหรือเปล่านะครับดังนั้นก็วันนี้ถ้าเลือกเราก็เลยมาเลือกตัว CENTEL นะครับนะในกลุ่มของด้านท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็จะเห็นว่านอกจาก CENTEL แล้วมีอะไรอีกนะ อ่าก็จะมีตัวของทางด้าน อืมกันกุล กันกุลเมื่อวานขึ้นแรง นะจะเห็นว่ากันกุลเนี่ยจริงๆแล้วโครงสร้างสำคัญของเขาคือ next line ที่ประมาณ สองบาท ซึ่งมันก็จะลีลาเพราะจะเห็นว่าผ่านสองบาทแล้วแต่ทำไมครับไม่ไปครับ กดยื้อ คายใช่ไหมครับก็แล้วค่อยถึงเวลากลับมางัดกลับนะแล้วก็มาแบบแรงด้วยซึ่งไตรมาสสามนะปกติเป็น high season ของกันกุลเป็นหน้าที่ลมดีนะครับนั้นไฟฟ้ากังหันลมเขาทำได้ดีแล้วก็ตอนนี้ไทยมีมาตรการ set net zero สองพันยี่สิบห้า เร็วขึ้นสิบปีจากเดิมนั่นก็แปลว่าในแง่มิติของการลงทุนในพวกของทางด้านโซล่าต่างๆนะพลังงานทดแทนนะหรือแม้กระทั่งพวกช่วงที่ผ่านมาเราเห็นคนมาเก็งกำไรอะไร พลังงานหรือเป็นพวกขยงขยะอะไรพวกนี้ก็หลักๆก็จะมาจากเรื่องของตัว net zero เพียงแต่ว่าถ้ามามองในเชิงปัจจัยพื้นฐานเนี่ยเราก็รู้สึกว่ากันกุลมันก็ดูสบายใจกว่าเนี่ยจะไปเก็งกำไรตัวบางตัวที่เราก็แบบไม่ได้คุ้นเคยกับโครงสร้างในเชิงพื้นฐานเขานี่ก็เลยมองว่ากันกุลเองก็อาจจะโอเคกว่าแล้วก็ พี ตัวนี้ประมาณสิบเอ็ดเท่านะครับซึ่งก็ถือว่าได้ไม่ไม่แพงเกินไปนะแล้วก็จริงๆแล้วก็มี cash flow ที่ใช้ได้ปันผลก็ดูโอเคดังนั้นตรงนี้ก็เลยถ้าจะเลือกอาจจะมามองตัวของกันกุลโดยทำไมครับโดยใช้สองบาทเป็น stop ก็คือผ่านแล้วต้องผ่านเลยอ่ะดังนั้นถ้าไม่ต่ำกว่าสองบาทกลับลงไปเนี่ยมันควรจะเป็นการยืนยันภาพของการเดินหน้าของกันกุลแล้วนะส่วนตัวของด้านราชบุรีนะครับก็จะเห็นว่าไอ้รอบที่ผ่านมาก็ตรงนี้เริ่มเริ่มเริ่มมา เริ่มมีโง่เฮงอ่ะหลังจากที่มันไม่มีโง่เฮงมาก็น่าจะนานแล้วก็ที่สำคัญก็จะเห็นว่าเฮ้ย เราก็คาดหวังว่ามันควรจะดีนะแต่มันก็ไม่ไม่ดีสักทีถูกไหมจนกระทั่งวันนี้เราจะเริ่มเห็นแล้วเอ้ยอย่างน้อยสุดเนี่ยมันเป็นภาพที่ดูเชิงบวกมากขึ้นว่าผ่าน next line ไอ้ผ่านแนวต้าน downtrend เนี่ยที่มันกดมายาวๆเนี่ยได้เป็นเรื่องเป็นราวจริงๆจังๆสักทีนะครับดังนั้นก็แปลว่าภาพแล้วก็ที่สำคัญคือผ่านโครงสร้างตรงนี้ด้วยก็คือยี่สิบเจ็ดบาทดังนั้นก็จะเห็นว่าภาพตรงนี้ถ้าไม่ต่ำยี่สิบเจ็ดบาทราชบุรีก็ควรจะควรจะเป็นภาพของการเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับนะส่วนตรงนี้ใครจะไปชอบตัวดีกริมนะหรือจะไปชอบตัว ของ จี พี เอส ซี จากเรื่องประเด็นของ น้ำมันต่ำราคาก๊าซธรรมชาติต่ำทำให้ต้นทุนการผลิตไฟฟ้าน่าจะดีก็ได้เพราะจริงๆต้นทุนก๊าซธรรมชาติเนี่ยมันลงมาก่อนอันนี้เพียงแต่ว่าตอนสมัยรัฐบาลที่แล้วอาจจะมีเรื่องของการกดค่า เอฟ ที แรงๆแต่ทีนี้รอบนี้ถ้าเรามองไม่เห็นภาพของการกดค่า เอฟ ที แรงๆแล้วก็จริงๆต้นทุนพลังงานก็ลงอยู่แล้วเนี่ยมันควรจะเห็นภาพของกำไรที่ฟื้นดีขึ้นในปีนี้และปีหน้าของหุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับแล้วก็รวมไปถึงการที่บอนด์ยิลด์ต้นทุนการลดแล้วดอกเบี้ยมันลดลงด้วยก็ทำให้ภาพของกลุ่มโรงไฟฟ้าก็ยังโอเคนะแล้วก็ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้าย ก็จะเป็นตัวของทางด้าน เอ่อ ก็ เอ็ม จี ไอ นะ อุ้ย นะก็อย่างละแปดสิบแปด ที เอช นี่ยัง ก้องแกงก้องแกงไม่ค่อยไปไหนแต่ก็ไม่รู้ลองไปติดตามดูแล้วกันนะเพราะนี่เป็นประเด็นของการเก็งนะครับแต่ก็จะเห็นว่าถ้าใครจะลุ้นก็ลุ้นเนี่ยครับต้องไม่หลุดโลที่ เท่าไหร่ หกบาทสิบห้านะสำหรับตัวแปดสิบแปด แต่ทีนี้จะเห็นว่าตัว เอ็ม จี ไอ ก็จะเป็นลักษณะที่วางกลยุทธ์ได้ง่ายคือกันก็คือว่าเฮ้ย ต้องไม่หลุดนะ เก้าบาท นะแถวเก้าบาทต้องไม่หลุดนะแล้วก็ทรงก็ยังดู มีทรงระดับหนึ่งดังนั้นก็แปลว่าอันนี้ถ้าจะเก่งนะในประเด็นเรื่องตัวผลประกอบการต่างๆก็ลุ้นโดยใช้สต็อปที่เก้าบาทนะครับโอเควันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ผลโดยรวมๆผลประกอบการไตรมาสสามจะเป็นตัวที่กำหนดระดับความผันผวนของตลาดนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับแล้วก็พบกันใหม่กับ UTRADE Morning Call เช้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ